เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ คำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุดในสมัยโบราณ เป็นคำทำนายแต่ละช่วงอายุของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ จะแบ่งออกเป็นอยู่ 3 ช่วง ช่วงต้น ช่วงกลาง และช่วงบั้นปลายของชีวิต ตามตำราโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า ดวงชะตา วาสนาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น เป็นคนที่เวลาเฮ็ดหยังลงไปแล้ว ถ้าบ่สำเร็จจะบ่เลิก เป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่น ถ้าจะเว้าง่ายๆก็คือ เป็นคนกัดบ่ปล่อย และเป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเองค่อนข้างจะสูง เป็นคนที่มักเฮ็ดหยังเฮ็ดจริง คิดไวทำไว จึงเฮ็ดให้ชีวิตในวัยกลางคนของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ดวงชะตาจะพลิกผัน จากหลังมือเป็นฝ่ามือ ชีวิตจะร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง ทุกสิ่งทุกอย่างแม่นจะได้มาจากความรู้ ความสามารถของตนเองเป็นหลัก และยังมีบุญเก่าเอื้ออำนวย เฮ็ดให้ชีวิตพบพ้อแต่สิ่งดีๆ ส่งผลเฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวย และยังมีบุญเก่าเอื้ออำนวย ชี้ทางให้แก่ชีวิต พบพ้อแต่สิ่งดีๆ ส่งผลเฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง ลักษณะของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ส่วนใหญ่แล้ว ตอนยังน้อยค่อนข้างจะทุกข์ยากและอับจน ฐานะครอบครัวทางบ้าน ส่วนหลายจะดำรงชีวิตเป็นชาวไร่ชาวนา จึงเฮ็ดให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ชีวิตต้องดิ้นรนและต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของตนเองและครอบครัว นับได้ว่าเหื่อบ่ออกเงินก็บ่ได้ แต่ในวัยกลางคนของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ถือว่าดวงโชคดีกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆเลยก็ว่าได้ เพราะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยเงินทอง คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์ ดึงดูดเพศตรงกันข้ามเข้ามาหาได้แบบง่ายๆ จึงเป็นที่ฮักของทุกเพศทุกวัย คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ชีวิตมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ช่วยเหลืออยู่ตลอด ในวัยกลางคนนั้น คนที่เกิดในวันอาทิตย์ บุญเก่าที่เคยเฮ็ดมาแต่อดีตปางก่อน จะหนุนนำชี้ทางให้แก่ชีวิต เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในตระกูล คนที่เกิดในวันอาทิตย์ เป็นคนที่มีดวงเจ้ายอดเจ้าเฮือนแห่งโชคชะตา ตามตำราโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า สำหรับช่วงต้นของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ในช่วงอายุ 14 ปี หา 16 ปี คนที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่เบิกบานร่าเริงและสดใส เป็นช่วงที่มีความสุขกับชีวิต ในช่วงอายุนี้จะมีโชคลาภเข้ามาเยือน จะมีคนสีผิวขาวเหลือง จะให้โชคลาภ อย่างเช่นแนะนำช่องทางที่ดีให้แก่ชีวิต หรืออาจจะได้สิ่งของใหม่ๆที่อยากได้มาโดนนานแล้ว ถือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่จะนำเรื่องดีๆมาให้แก่ชีวิต ในช่วงอายุ 17 ปีหา 19 ปี ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ในช่วงนี้ชีวิตจะมีศัตรูเข้ามาเบียดเบียน จะเข้ามาในรูปแบบหมู่เพื่อนมิตรสหาย แกล้งทำเป็นหวังดี แต่แท้จริงแล้ว เอาเรื่องส่วนตัวท่านนั้นไปซุกซิกนินทา เว้าในเรื่องบ่ดี จนเหตุให้เสียหายได้ ในช่วงอายุ20 ปีหา22 ปี ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ในช่วงนี้อาจจะได้โชคลาภ เข้าของเงินทอง จะได้รับโอกาสดีๆในชีวิต อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาจากทางทิศใต้จะมาให้โชคลาภ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่วัยเรียนรู้และหาประสบการณ์ จะมีเงินมีทองเล็กน้อยเป็นของตนเอง ที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแฮงของตนเอง ในช่วงนี้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นให้ควรระวัง เพราะจะมีเพศตรงกันข้าม ผิวสีขาวเหลือง จะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ ทางที่ดีแล้ว คนที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงนี้บ่ควรมีปากเสียงกับคนผิวสีขาวเหลือง อาจจะเฮ็ดให้เสียทรัพย์ และเสียชื่อเสียงได้ ในช่วงอายุ23 ปีหา26 ปี ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ริเริ่มเข้าในการทำงานอย่างเต็มตัว และในช่วงนี้จะมีเรื่องของอุปสรรคทางด้านการงาน และเรื่องอุปสรรคทางด้านของความฮักเข้ามาเกี่ยวข้อง เหตุให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ถือว่าเป็นช่วงที่ชีวิตจะเจอมรสุม ความทุกข์ยากลำบากทางกายและทางใจ ต้องอดทนและต่อสู้บากบั่นเพื่อการสร้างเนื้อสร้างตัวของตนเอง และเพื่อความอยู่รอดของตนเองและครอบครัว ตามพื้นฐานแล้ว คนที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ขัดสน และจะมีคนบ่สนิท จะนำเรื่องเดือดร้อนและความลำบากใจมาให้ ในช่วงนี้แนะนำให้เฮ็ดบุญ ตักบาตรกับพระภิกษุสงฆ์ให้หลายๆ เวรกรรมต่างๆ จึงจะได้ลดเบาบางลง ในช่วงอายุ27 ปีหา29 ปี ในช่วงนี้ ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ชีวิตจะเริ่มพบฮักแท้ และสามารถแต่งงานกันได้เลย ถ้าคนที่แต่งงานแล้ว ความฮักก็จะลงโตได้อย่างดี ถ้าคนโสดเมื่อแต่งงานไปแล้วก็จะได้บุตรที่น่าฮักแบบทันใจ คำทำนายตำราโบราณโหราศาสตร์ ในช่วงวัยกลางคน ในช่วงอายุ 30 ปี หา 35 ปี ในช่วงนี้ของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นบ่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ชีวิตในช่วงนี้ ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ถือว่าอยู่ในช่วงดวงชะตาจะเปลี่ยนจากดวงร้ายกลายเป็นดี เพราะตามพื้นฐานแล้ว คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น เป็นคนที่เวลาเฮ็ดหยังลงไป ถ้าบ่สำเร็จจะบ่เลิก เป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่น ถ้าจะเว้าง่ายๆก็คือ เป็นคนที่กัดบ่ปล่อย และเป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเองค่อนข้างจะสูง เป็นคนที่มักเฮ็ดหยังเฮ็ดจริง คิดไวทำไว จึงเฮ็ดให้ชีวิตในวัยกลางคนของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ดวงชะตาจะพลิกผัน จากหลังมือเป็นฝ่ามือ ชีวิตจะร่ำรวย ทรัพย์สินและเงินทอง และยังมีบุญเก่า เอื้ออำนวย ชี้ทางให้แก่ชีวิต พบพ้อแต่สิ่งดีๆ เฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เป็นดวงมหาโภคทรัพย์ มหาเฮงเลยก็ว่าได้ โชคลาภจะเข้ามาเยือน เฮ็ดให้ชีวิตมีเงินมีทอง ชีวิตในวัยกลางคนจะพลิกผัน จากหลังมือเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐี ร่ำรวยเงินทอง คนที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงนี้จะมีเพศตรงกันข้าม จะเข้ามาให้โชคลาภในเรื่องของเงินเงินทองทอง และในช่วงนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองเคยบูชา จะมาเข้าฝัน บอกเลขบอกเบอร์ ถึงว่าตัวคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น จะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็เข้าหาอยู่ดี ชีวิตในช่วงนี้ เตรียมนอนนับเงินแสนเงินล้านกันได้เลย ในช่วงอายุ 30 ปี หา 36 ปี คนที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงที่จะได้รับโชคลาภที่จะเข้ามาหลายรูปแบบ อย่างเช่นจะถูกหวยหรือถูกลอตเตอรี่ ชีวิตจะประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงาน การงานที่เฮ็ดอยู่ ก็มีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะได้รับหน้าที่ที่สูงส่ง เฮ็ดให้มีหน้ามีตาในสังคม การงานก็จะมั่นคงหลายขึ้น เนื่องจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น เป็นคนที่เฮ็ดหยังลงไปแล้ว ถ้าบ่สำเร็จจะบ่เลิก เป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่น ถ้าจะเว้าง่ายๆก็คือ เป็นคนที่กัดบ่ปล่อย ชีวิตจึงประสบผลสำเร็จอย่างสูง ในหน้าที่การงานที่เฮ็ดอยู่ ในช่วงวัยกลางคนนี้ ชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นจะตั้งโตได้ ในช่วงอายุ 37 ปี หา 38 ปี คนที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงนี้ ดังที่เคยเว้ามาก่อนหน้านี้แล้วว่า คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น เวลาเฮ็ดหยังแล้ว ถ้าบ่สำเร็จจะบ่เลิก เป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่น เว้าง่ายๆก็คือ เป็นคนที่กัดบ่ยอมปล่อย จึงเฮ็ดให้ชีวิตในช่วงนี้จะราบรื่นไปด้วยทรัพย์สินและเงินทอง และบริวาร และในช่วงจังหวะดีๆเช่นนี้ ก็ควรระมัดระวังภัยที่จะมาจากคนอ้อมข้าง หรือศัตรูในสายงานเดียวกัน อาจจะเว้าใส่ร้ายป้ายสีให้ในเรื่องที่เสียหาย ในช่วงอายุ 39 ปีหา 42 ปี ชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงนี้ การเงิน การงานก็จะดี แต่ให้ควรระมัดระวัง จะมีเพศตรงกันข้าม ผิวสีดำแดง เพราะอาจจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ และในช่วงนี้ควรระมัดระวัง และมีสติให้หลายขึ้น และบ่ควรมีปากเสียงกับไผเป็นอันเด็ดขาด และในช่วงนี้การเงิน การงาน ถือว่าก้าวหน้าไปอย่างดี เฮ็ดให้ทรัพย์สินและเงินทองเพิ่มพูนขึ้นเท่าตัว ชีวิตจะประสบผลสำเร็จไปอีกขั้น ในช่วงอายุ 43 ปี หา 45 ปี ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ในช่วงนี้เป็นดวงชะตามหาเฮงมหาโชคเลยก็ว่าได้ เพราะจะมีโชคลาภจากคนที่ใกล้ชิด อย่างเช่น จะนำเรื่องดีๆมาให้ อย่างเช่น จะได้รับมรดก และทรัพย์สินเงินทอง และในช่วงนี้จะได้รับสิ่งพิเศษจากคนที่ฮัก และความฝันจะให้โชคลาภ เฮ็ดให้ถูกรางวัลที่ 1 จะได้นอนนับเงินแสนเงินล้านจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ถือว่าในช่วงนี้เป็นดวงมหาเฮงมหาโชคเลยก็ว่าได้ ในช่วงอายุ 46 ปี หา 48 ปี ชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวเสาร์จะเข้ามาแทรก เฮ็ดให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นจะได้พบกับความสุข ความเจริญในหน้าที่การงาน ชีวิตในช่วงนี้จะร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง ค้าขาย หยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด และเฮ็ดให้ชีวิตจะมีทุกอย่างดังสมใจปรารถนา คำทำนายโบราณโหราศาสตร์ ในช่วงบั้นปลายของชีวิต ในช่วงอายุ 50 ปี หา 57 ปี ชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เลยก็ว่าได้ เพราะจะได้รับโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเจ้านายเก่าที่เคยเฮ็ดงานด้วยกัน ชี้ทางให้แก่ชีวิต พบพ้อแต่สิ่งดีๆ ในการสร้างเงินหลายขึ้น ในช่วงนี้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น เฮ็ดหยังลงไปก็จะเจริญรุ่งเรืองไปเสียหมด ในช่วง 58 ปี หา 60 ปี ชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงนี้จะได้รับโชคครั้งยิ่งใหญ่ จากการเสี่ยงเลขเสี่ยงดวง ชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงนี้จะถูกลอตเตอรี่ ชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ จะประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตเลยก็ว่าได้ ในช่วงอายุ 61 ปี หา 70 ปี ชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงนี้ กิจการงานต่างๆ จะมีลูกหลานเข้ามาสืบทอดและดูแลแทน คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น เป็นคนที่มีบุญวาสนากว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆเลยก็ว่าได้ เพราะลูกหลานจะเป็นคนที่กตัญญูและเชื่อฟัง และชีวิตบั้นปลายของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นจะมีความสุข และในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองเคารพบูชา จะมาเข้าฝัน บอกเลขบอกเบอร์ เฮ็ดให้มีโชคลาภ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงนี้เป็นต้นไป จะประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต บั้นปลายของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น เมื่อต้องหมดภาระดูแลลูกหลานแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะมักเข้าวัดเข้าวา ฮักษาศีลจำภาวนา การทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ก็จบเพียงเท่านี้ ไผที่ฟังจบแล้ว พิมพ์คำว่าสาธุ และเขียนในสิ่งที่ตนเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์นี้ เพื่อเปิดดวง แล้วชีวิตท่านจะสมดังใจปรารถนาไว้อย่างแน่นอน